ผู้คนเนี่ยเขามองมาที่คุณแล้วเขาชอบในความนิ่งเงียบของคุณ เขาเขาชอบในความเอาจริงเอาเอาจังในการทำงานในการสร้างเนื้อสร้างตัว สร้างอนาคตของตัวเอง เขามองว่าคุณน่ะเป็นคนที่ ถ้าดีเนี่ยก็คือดีมาก แต่ถ้าคุณร้ายเนี่ยไม่มีใคร กล้าหืมกล้าอือกับคุณนะ ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้คุณเลยนะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่จะใช้ความนิ่ง ในการสยบปัญหา ในการสยบสงคราม แล้วนอกจากคุณจะใช้ความนิ่งแล้วคุณยังใช้มันสมองความฉลาดนะคะ ในการต่อสู้กับคนไม่ดีนะ เพราะฉะนั้นคนรอบข้างก็เลยไม่กล้านะ ไม่กล้าที่จะต่อล้อต่อเถียงกับคุณนะ แล้วนอกจากนี้นะ คุณยังเป็นคนที่มีความ มีความทะเยอทะเยอทะยานนะคะ เป็นคนที่สู้ไม่ถอยกับชีวิต หากว่า ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคุณเหมือนมีการติดขัดนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินหรือเรื่องการงาน แต่ปัญหาพวกนั้นอ่ะคุณเอาอยู่ คุณจัดการมันอยู่หมัดนะ นี่คือเสน่ห์นะคะของคุณเลยที่ทำให้คนรอบข้างเนี่ยมีความยำเกรงนะ แล้วก็มองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่พูดจริงทำจริงนะคะ ถ้าหากคุณลั่นวาจาไปแล้วคุณทำได้อย่างแน่นอนนะ นี่คือเสน่ห์เลยนะ แล้วนอกจากนี้คุณยังเป็นคนที่รักตัวเองนะคะ รักการ เรียกว่ารักความยุติธรรมนะคะ จะไม่ชอบให้ใครมาเอารัดเอาเปรียบคุณนะ แล้วคุณเป็นคนที่มีหัว หัวทางด้านธุรกิจนะ บางคนเนี่ย เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ จนหัวหน้างานเนี่ยอยากให้คุณเนี่ยเป็น ได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งแล้วก็ได้เป็นหัวหน้างานนะคะ ในสายงานของคุณที่คุณทำอยู่นะ แล้วใครที่มันคิดไม่ดีกับคุณนะ <laughs> มันทำอะไรไม่ได้นะ ยิ่งทำอะไรคุณเนี่ยเหมือนสิบดาบแทงข้างหลังเขา กลับคืนไป เพราะฉะนั้น ชาวกองนี้นะ นอกจากคุณจะเป็นคนที่มีความฉลาดแล้ว ยังเป็นคนที่แก้ปัญหาได้ด้วยตัวเองแล้ว คุณยังเป็นคนที่ดวงแข็งดวงครูบาอาจารย์รักษาดูแลคุณอย่างดี แล้วช่วงนี้คุณเป็นคนที่เซนส์แรง เซนส์แรงมาก หากคุณนะ รู้สึกว่าคนที่เข้ามานะ รู้สึกว่าเขาเนี่ยไม่ไม่หวังดีกับคุณ เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์ คุณจะมองเขาออกตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกันนะ แล้วคุณจะไม่ยุ่งเลยนะ แต่คุณจะมีการฟังนะในสิ่งที่เขาพูดนะ หรือเขาจะมีการชักชวนโน้มน้าวจิตใจอะไรคุณก็แล้วแต่ แต่คุณรู้หมดเลยว่าคนคนนี้เข้ามาเพื่ออะไร นะ นี่คือเสน่ห์หลักของคุณเลยที่ทำให้คนรอบข้างเนี่ย เขามองมาที่คุณแล้วเขา รู้สึกกับคุณแบบนี้นะ และช่วงนี้นะหากคุณอยากเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะแม่หมอมองว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดี แล้วก็เป็นการเริ่มต้นที่ได้รับความ สำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ บางคนนะมี plan นะคะที่จะทำอะไรใหม่ๆนะ อยากทำธุรกิจเป็นของตัวเอง หรืออยากซื้อพวกอสังหาริมทรัพย์นะคะ ซื้อได้เลยช่วงนี้มีโอกาสที่คุณจะได้ เออซื้อมันนะ เพราะว่ามันเป็นช่วงของจังหวะที่การเงินของคุณเนี่ยมันเปิดแล้วนะ หลังจากที่คุณน่ะเจอมรสุมนะเยอะเลย แต่ว่าคนรอบข้างที่ผ่านมาคุณเจอคนไม่ดีนะ แต่ตอนนี้คุณผ่านสถานการณ์เหล่านั้นนะมาได้แล้วนะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่เข้มแข็งแล้วก็จะใช้ เอ่อความรู้นะคะในการแก้ปัญหาใช้หลักการเหตุและผลนะคะ มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยผ่านช่วงเวลาเหล่านั้นเนี่ยมาได้อย่างง่ายดายนะคะ แต่บอกเลยชาวกองนี้คุณเป็นคนดวงแข็งนะ เร็วๆนี้แม่หมอมองว่าเรามีโอกาสที่จะได้รับข่าวสารเรื่องราวดีๆนะคะ บางคนอาจจะได้รับข่าวสารเกี่ยวข่าวคราวเกี่ยวกับเรื่องคนรักนะคะ จะได้สมหวังกับเกี่ยวกับคนรักที่เรา หลงรักเขาอยู่แล้วก็คาดหวังว่าให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันพัฒนาความสัมพันธ์แม่หมอมองว่าข้อนี้คุณได้อย่างแน่นอน เพราะคุณเป็นคนที่พยายามนะ เป็นคนพยายามสู้แล้วก็สู้ไม่ถอยด้วยนะ ชาวกองนี้นะเซนแรงเออบางคนที่ผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอของแม่หมอเป็นหมอดู เป็นหมอดูก็เยอะ หรือ เราเป็นคนที่รู้ทุกสิ่งทุกอย่างเลย สิ่งรอบตัวแม้กระทั่งการดูดวงดูบ่อยจน รู้เยอะกว่าหมอดู บางคนนะ รู้เยอะกว่าแม่หมอด้วยซ้ำเออนะ และบางคนเนี่ยนะมีการ ได้รับที่ดินมรดกนะ เออ ชาวกองนี้ดีมากเลย มีโอกาสได้รับที่ดินมรดกนะคะ จากคนรักหรือ จากญาติผู้ใหญ่นะ พ่อแม่อะไรได้หมดเลยนะ ชาวกองนี้นะ คนที่ผ่านเห็นคลิปวิดีโอของแม่หมอ เราไม่รู้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับนกนะ แม่หมอเห็นนกเยอะมากเลย หรือเป็นไปได้ว่าช่วงนี้เราอาจจะเห็นนกบินบ่อยๆเลย นั่นคือสัญญาณก็ได้ที่จะบ่งบอกให้เรารู้ว่าเรากำลังจะได้ไปอยู่ที่เวอร์ชั่นที่ดีอีกเวอร์ชันหนึ่งแล้ว เพราะฉะนั้นแม่หมอขอแสดงความยินดีกับทุกคนที่ผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอของแม่หมอ ถ้าใครที่รู้สึกว่าตรงไม่ตรงยังไงนะคะ อย่าลืมเล่าประสบการณ์ผ่านใต้คลิปวิดีโอของแม่หมอ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ เพื่อเป็นค่าครูให้แม่หมอด้วยเนาะ
แล้วสำหรับใครที่ต้องการที่จะไปเที่ยวกับแม่หมอนะ แม่หมอจัดทริปท่องเที่ยวนะคะ จัดทริปแบบทัวร์ เราจะทัวร์สายมูด้วยกัน เพราะแม่หมอเป็นคนที่ชอบมูเนาะ แม่หมอจะพาทุกคนไปทัวร์นะคะ ในระยะเวลา สองวัน หนึ่งคืน ที่พักฟรีอาหารฟรีนะคะ แม่หมอจะพาทุกคนไปเที่ยววันแรกนะคะ จะพาทุกคนไปเที่ยวที่วัดพ่อแก่พันล้าน จังหวัดนครศรีธรรมราชนะ วัดพ่อแก่เนี่ย หลวงพ่อเนี่ยแกมีญาณอย่างรู้นะ วัดนี้ดังมาก ดังที่สุดเลยในภาคใต้ตอนนี้นะคะ เหมือนหลวงพ่อหลวงพ่อเนี่ยแกจะมีอย่างญาณอย่างรู้ รู้เหตุการณ์ล่วงหน้า แล้วก็รู้หมดเลยว่าคนไหนมีครูบาอาจารย์แบบไหนบ้าง คนไหนมีองค์ไหม คนไหนไม่มี แกจะรู้ล่วงหน้านะคะ ว่าคนไหนมีอะไรไหม หรือถ้าใครโดนคุณไสยมนต์ดำหรือสิ่งชั่วร้ายอะไรแบบเนี้ยไปหาพระอาจารย์จบเลยนะ แม่หมอจะพาทุกคนไปเที่ยวนะคะ เพื่อจะไปทำพิธีกรรมครอบครูนะคะ การครอบครูก็คือให้สำหรับคนที่มีครูบาอาจารย์นะ แล้วเราก็ยังไม่แน่ใจว่าเรามีครูบาอาจารย์แบบไหน หรือใครที่รู้ตัวแล้วก็ครอบได้หมดเลยนะคะ ใครที่อยากจะมูด้านการครอบครูการรับครูมาอยู่กับเรานะ หรือใครที่ต้องการที่จะไปเสริมความเป็นสิริมงคลนะคะ เจิมหน้าอย่างเดียวก็ได้ เพื่อเสริมความปังความเป็นสิริมงคลไม่จำเป็นต้องครอบครูก็ได้นะคะ แล้วแต่ความสะดวกของเราเลยนะ แต่ว่าพระองค์นี้ดังมากเลยนะ ใน ใน ในภาคใต้นะคะ อยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช เพราะฉะนั้นเราจะแม่หมอจะพาทุกคนไปทัวร์ที่วัดพ่อแก่หนึ่งวันเต็มๆ แล้ววันที่สองแม่หมอจะพาทุกคนไปเที่ยววัดยางใหญ่ จากนั้นต่อด้วยวัดเจดีย์ไอไข่ วัดเจดีย์ไอไข่จะเด่นมากเลยนะเอง จะเด่นเรื่องการขอหวย ขอโชคลาภนะ วัดไอไข่เด่นมาก ดังมากเลยการขอโชคลาภ ส่วนวัดยางใหญ่ก็คือวัดครูหมอมโนรานะคะ เพราะว่าแม่หมอมีครูบาอาจารย์ที่เป็นตาพรานบุญ ตาพรานบุญก็เป็นครูหมอมโนราของแม่หมอเนาะ แม่หมอมีการสืบทอดจากท่าน ท่านมา ถ้าใครติดตามแม่หมอนะ จะรู้ว่าแม่หมอสืบทอดสายยานของครูหมอมโนราต่อมาจากคุณลุงนะ เพราะฉะนั้นวัดยางใหญ่นะคะ จะเป็นเกี่ยวกับวัดตาพรานบุญ แล้วก็มีครู แล้วก็มีมโนราต่างๆนะคะ ในวัฒนธรรมของคนภาคใต้เนาะ หลังจากนั้นเราจะพาไปเที่ยววัดไอ้ไข่ แล้วก็ต่อด้วยวัดก้างปลา วัดก้างปลาก็จะเป็นวัฒนธรรมมโนรานะคะ การสืบทอดเกี่ยวกับเรื่องวัฒนธรรมเรื่องราวในอดีต ใน ในอดีตชาติของเรื่องราวของมโน มโนรานะคะ จะอยู่ที่วัดก้างปลา แม่หมอจะพาทุกคนเที่ยวสองวันหนึ่งคืนนะ แล้วหลังจากที่เราไปเที่ยววัดต่างๆแล้ววันที่สองนะ หลังจากที่เราไปเที่ยวกันเรียบร้อยแล้ว แม่หมอจะพาทุกคนกลับมาที่สำนักของแม่หมอนะ แม่หมอจะเสริมณเมตตาให้ พาทุกคนอาบน้ำจันเย็นให้นะคะ เพราะน้ำจันเย็นของแม่หมอเด่นเลยคือเรื่องเสน่ห์เมตตา สิ่งอัปมงคลอยู่ไม่ได้แน่นอน เพราะจะเป็นการล้างสิ่งอัปมงคลออกไปจากชีวิต แล้วจะเสริมความเป็นเสน่ห์ แล้วก็ความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตของเรานะคะ เพราะฉะนั้นก่อนกลับบ้านแม่หมอจะแถมเลย อันนี้ไม่คิดราคา อันนี้แถมไปในทริปนี้เลยนะคะ คือการอาบน้ำจันเสน่ห์นะคะ ให้กับทุกๆคนนะ ให้กับลูกศิษย์ลูกหาทุกคนเพื่อเป็นการขอบคุณที่ได้มาเที่ยวกับแม่หมอนะคะ ไม่คิดราคาเพิ่ม ทริปนี้แม่หมอจัดในราคา สาม พันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถูกมาก ถูกมากเลยนะ เราได้ทั้งมู เราได้ทั้งเจิมหน้า เราได้ทั้งครอบครูนะ ได้เจอพระที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆของภาคใต้ ได้เรียนรู้วัฒนธรรมของคนภาคใต้ เพราะฉะนั้นใครสนใจนะ แม่หมอจะนัดเจอกันที่สนามบินสุราษฎร์ธานี หรือเราจะเดินทางรถไฟก็ได้ และแม่หมอจะไปรับเราที่สถานีบ้านซ่องนะ สถานีตำบลบ้านซ่อง อำเภอเวียงสะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี หรือใครต้องการเดินทางโดยเดินทางโดยใช้เครื่องบินนะคะ ก็เจอกันที่สถานีสนามบินสุราษฎร์ธานีใช่นะ แล้วและแม่หมอจะพาเรานะคะ ไปทัวร์ไปสนุกด้วยกันนะคะ ไม่ต้องห่วงในทริปนี้สนุกอย่างแน่นอน แล้วเราจะได้อะไรกลับไปแน่นอน อย่างน้อยๆเราจะต้องได้เรื่องเสน่ห์ณเมตตา กลับไปเราจะต้องมีแฟนรักแฟนหลงกันบ้างเลยนะ บางคนถูกหวยก็มีนะ สำนักแม่หมอนะคะ เพราะฉะนั้นใครสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ผ่านทางแอปสีเขียวมาหามาหาแม่หมอได้เลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ไม่ต้องเกรงใจ เราเห็นคลิปแม่หมอช่วงไหนก็ทักมาได้เลยช่วงนั้นนะคะ แล้วก็ใครที่อยากสอบถาม เฉยๆ หรือต้องการรู้ว่าจะไปช่วงไหนอะไรแบบเนี้ย ก็ถามแม่หมอได้เลย ไม่ต้องเกรงใจนะคะ ถามได้จนกว่าเราจะตัดสินใจนะคะ ไปเที่ยวกับแม่หมอ เพราะฉะนั้นใครอยากเจอแม่หมอ ใครอยากไปมูกับแม่หมอ ห้ามพลาดนะคะ
แล้วขอให้ชาวกองนี้ที่ผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอของแม่หมอ ขอให้คุณได้สุขสมหวังในเรื่องหน้าที่การงานนะคะ ได้ทำงาน ได้มีที่ดินมรดกเป็นของตัวเองนะคะ เป็นของขวัญนะคะ ต้อนรับปีใหม่นะ แล้วก็เป็นดั่งคำทำนายจริงทุกอย่างเลย เหมือนที่ไพ่ทำนายไว้นะคะ